เอาแล้ว โอ้โห
นะฮะ
อ่าพี่แม็กพี่แม็กพี่แม็ก พี่แม็ก พี่แม็กไปไหนไปไหน
พี่แม็กบอกว่าผมก็ไม่รู้ครับใครก็ได้ช่วยพาช้างกลับ พี่แม็กบอกว่าพี่แม็กบอกว่าผมก็ไม่รู้ครับใครก็ได้พาช้างกลับไปทีครับผม นี่เขาบอกพี่แม็กเก่งมากครับ นี่นี่
พี่แม็กชูสองมือชูสองมือ เย้
เย้ เบ่งกล้ามโชว์ช้างเนี่ยพี่แม็ก
เบ่งกล้ามเบ่งกล้ามเบ่งกล้าม โอ้โห เบ่งกล้ามโชว์ช้าง
อ่าโชว์ช้างไง เนี่ยก็โชว์พวกเราไงเนี่ยเห็นป่ะเผื่อถ่ายกันเนี่ยเออถ่ายพวกเรา นี่เลยนี่เลย เออ เอายืนเลยยืนเลยเอาไม่ใช่เหรอ พี่แม็กบอก ใจเย็นครับพี่แม็กใจเย็นๆครับอ๋อ
จะลงก็เลยไหม
พี่แม็กบอกขอม้วนหน้าด้วยนะ เออ
ป้อนหน่อยครับป้อนหน่อยฮะป้อนป้อนข้าวโพดหน่อยพี่แม็กพี่แม็กป้อนข้าวโพดหน่อยฮะข้างๆอ่า
กินข้าวโพดพี่แม็ก
ปากตะปากปากตะปาก อ่า
สุดยอดสุดยอดโอ้โห
โอ้ยกินข้าวโพด อารมณ์ดี
อย่างเท่อย่างเท่เลยฮะ
เฮ้ยผมนี่สวยผมนี่สวยผมนี่สวย
ถ้าพวกเราไปขี่ช้างล่ะ
ก็ไม่เคยบอก
ไม่ช้างก็อาจจะแบบว่ารำคาญสะบัดคอที
ใช่ เฮ้ยนี่สวยนี่สวยนี่สวย
หนักคอหนักคอหนักคอ
เออ อ่าเอา สุดยอดครับ ตื่นเต้นไหมครับพี่แม็กครับ
นะฮะ อ่ะเฮียอี้เขาบอกว่าเฮียอี้ขี่ช้างแล้วกันนะฮะ
อ่า อัปรบมือ